Toyota REVO นะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยเกียร์ manual คันสีขาวตัว E แต่ได้เบาะหนังครับต้องไวๆกันหน่อยนะครับราคาดีด้วยพี่ราคาไม่ข้าม ห้าแสน ครับ แถมเลขไมล์แค่ เก้าหมื่น เท่านั้น นี่คือ Toyota REVO สองจุดสี่ ตัว E นะครับเป็นตัว Double Cab สี่ประตูเกียร์ manual เบาะหนังครับ ตัวนี้เลขไมล์เก้าหมื่นนะครับรถปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับแถมได้คันสีขาวนานๆจะมีเข้ามาทีนะคันนี้ทำการสปาแล้วเรียบร้อยเก็บงานแล้วเรียบร้อยพร้อมขายใครอยากได้ซื้อสดนะครับ หอบเงินมาเลยพี่มาขับกลับได้เลยนะคันนี้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวตรวจเช็คให้ทั้งหมดแล้วเรียบร้อย นะครับโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคนะ liner ครับพี่โคตรสวยนะครับเหมาะสมกับ เก้าหมื่น แน่นอน นี่ครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ สวยมากพี่โอ้ล้อแม็กแจ่มๆนะครับด้านในเป็นยังไง นี่ครับด้านในได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยพี่ นะครับเบาะหนังสวยมากพี่ไม่ขาดไม่ยุบตัวนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้ครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพหรือมาเซ็นที่กรุงเทพนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทุกจังหวัดอยู่แล้วแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับชาวพี่น้องสงขลา นะครับ รถใครที่พังไปแล้วจมน้ำไปแล้วเสียไปแล้วนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับเสียแล้วเสียไปเริ่มต้นใหม่ผมเป็นกำลังใจให้คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับสำหรับชาวพี่น้องสงขลาซื้อรถกับผมผมส่งรถสไลด์ให้ฟรีครับมูลค่า สองหมื่น บาท นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องรถสไลด์เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับรอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายรีโวสีขาวนะครับนานๆจะมีเข้ามาทีนะสำหรับตัวหน้าหล่อนะครับตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นตัว double cab เกียร์ manual นะครับหรือเกียร์ธรรมดาอ่านะครับแถมตัว E นะครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยพี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคันนี้ขัดเคลือบสีให้แล้วเรียบร้อยนะครับราคาดีด้วยนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับได้ในส่วนของไมล์เก้าหมื่นด้วย นะครับรถปีสิบเก้านะอ่านะครับตัวหน้าหล่อขาวนวลๆน่าจับน่าใช้น่าซื้อต้องคันนี้ครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับทำการเก็บงานอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับกับป้ายทะเบียน เจ็ดศูนย์เจ็ดหก นะครับโคมไฟสีสวยใสๆไม่มีแตกหักแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวแก็บระหว่างกันชนครับพี่ดูก่อน สวยมาก ไม่ค่อยอ้าอ้าไม่ค่อยเยอะเลยพี่นี่ครับสเหลี่ยมฝั่งโอ้โหโคตรเงาพี่ดูแสงที่กระทบกับตัวรถครับนี่คือสีขาวนะ โอ้โหนี่เลยพี่ ล้อแม็กสีสวยนะครับตัวนี้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า ยางปีเก่าแล้วผมเปลี่ยนใหม่ให้สี่เส้นครับลูกค้าไม่ต้องห่วงแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับคันนี้ผมเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นแล้วนะอย่าลืมทวงผมด้วยนะอ่านะครับเอายางไปเลยปี สองพันยี่สิบห้า นะครับกำลังจะปีใหม่แล้ว นะครับกำลังจะปีใหม่แล้วใครหารถไว้กับต่างจังหวัดที่ชอบเกียร์ manual นะแถมคันนี้ได้เบาะหนังด้วยนะขอพูดบ่อยๆหน่อยนะ ส่วนมากตัว E จะเป็นเบาะผ้านะอ่านะครับตัวนี้กระจกมองข้างก็เป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้เลย นะครับใครได้ยังไงคุ้มค่าแน่นอนขออนุญาตรับสายแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเมื่อกี้ก็ขออภัยนะโอ้โหลูกค้ามาซื้อสดนะครับเอ่อคุณแมนเติมน้ำมันให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้ <laughs> โอเคนะผม support ให้นะครับเดี๋ยวผม support ให้นะครับน้ำมันเต็มถัง <laughs> โอเคนะครับก็คันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมือจับนะครับเป็นโครเมียมแล้วก็ในส่วนของตัวกันสาดมีอะไรนะครับครบจบหมดแล้วพี่คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับอยากได้ราคาซื้อสดนะจบแบบเน็ตๆนะครับผมเนี่ยจริงใจที่สุดแล้ว นะครับไม่ใช่ว่าคุยทางโทรศัพท์อีกราคาหนึ่งมาถึงหน้าเต็นท์แล้วอีกราคาหนึ่งนะครับถ้าผมเป็นลูกค้าผมก็เสียความรู้สึกผมขายรถราคาเป็นล้านพี่ ผมไม่ได้ขายเฉพาะกระบะนะครับอันนี้เป็นช่องกระบะผมผมขาย Fortuner Camry Accord ผมต้องชัดเจนกับลูกค้า นะครับเพราะว่าลูกค้าซื้อสดนะลูกค้ามีเงินอยู่แล้ว นะครับแค่ว่าขอตรงไปตรงมานะลูกค้าเคยสอนผมหลายคนเลยนะคนมีตังค์ก็ขอบคุณลูกค้าที่ผ่านมานะครับที่สอนในบทเรียนนะในการในการคุยกับลูกค้าที่เขามีตังค์มีอะไรประมาณนี้นะครับก็ ผมอยากไปจุดนั้นเหมือนกันนะจุดที่มีตังค์ซื้อสดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ลูกค้าที่ซื้อสดนะครับน่ารักมาก นะครับแต่ละคนนะก็คือเขาไม่ได้แบบว่าโม้แบบว่ารวยอะไรประมาณนี้นะ คือเขามีเงินเขาก็สอนด้วยนะครับเขาเอ็นดูผมแล้วกันนะครับใครที่อยากซื้อสด มาหาผมได้นะครับเรื่องเป็นกันเองผมเป็นกันเองที่สุดแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันคันนี้กันชนก็อยู่ในสภาพดีเลยพี่นะครับและที่สำคัญในส่วนของตัว liner นะครับมีมาให้ข้อดีของคันนี้นะครับคือเขาใส่ในส่วนของตัวนี่ครับ ผ่อนแรง ผ่อนแรงนี่ต้องไปเพิ่มนะครับต้องไปเพิ่มที่ toyota นะ นะครับผ่อนแรงนี่ต้องไปเพิ่มที่ toyota นะครับเขาใส่มาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือสะโพกขวาพี่ นะครับนะสะโพกขวาสีสวยเลยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้คือสะโพกซ้ายครับสวยมาก นะครับสวยมากนะครับตัวผ่อนแรงนะครับเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าเวลายกนะครับยกมือเดียวได้นี่ครับยกมือเดียวได้ อ่านะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยแล้วก็ที่สำคัญได้เป็นคันสีขาวด้วย นี่ครับคันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับเพราะว่านะครับ ได้ยินข่าวจากภาคใต้นะที่ว่ารถจมน้ำอะไรเยอะๆนี่นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะของผมไม่รับนะครับก็มีลูกค้าหลายท่านที่อยู่ภาคใต้นะครับโทรมาขายรถกันนะครับก็บอกตรงนี้ไปก่อนนะว่าผมไม่รับเทิร์นหรือรับซื้อนะครับเพราะว่าของผมจะเน้นเรื่องรถคุณภาพอยู่แล้วนะครับผมผมจะไม่รับรถจมน้ำมานะครับแต่ใครอยากได้รถคันใหม่แค่ติดต่อผมมานะครับผมช่วยเต็มที่ครับโอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวคัสซีนะครับก็สีสวยเลยพี่นะครับตัวเลขคัสซีนะครับคมๆแบบนี้ไม่มีการเจียต่อใหม่แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวยางนะครับผมเปลี่ยนใหม่ให้สีเส้นเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านใน นะครับได้เป็นเบาะหนัง ตรงนี้เขาใส่พรมกระดุมมาให้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็ไม่ได้ขาดไม่ยุบตัวเลย อ่านะครับสวยมากสภาพหลังคาด้านบนครับรอยยันหาอะไรไม่มีนะ นะครับถือว่าครบจบ นะครับถือว่าครบจบเลย ใครได้คุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มเป็นฟิล์มเอ็กต้านะครับเป็นฟิล์มยี่ห้อด้วยนะเอ็กต้านะครับอืม แล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัย multifunction นะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตัวควบคุมหน้าจอเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับหรือใครอยากไปเปลี่ยนเป็นจอ Android อะไรก็ ไปเปลี่ยนเองได้เลยนะครับหรืออยากให้ผมเปลี่ยนให้ support เรื่องค่าใช้จ่ายผมเปลี่ยนให้ได้นะครับเอาแบบครบจบกับผมเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมมีราคาให้ นะครับนี่ครับเป็นเกียร์ manual นะครับที่มีในส่วนของตัว Eco Power Mode แล้วเรียบร้อยนะพี่คันนี้ก็ถือว่าสวยเลย นะครับแล้วก็ตัวเบาะด้านะครับเบาะหนัง นะครับกุญแจแบบนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถแล้วกันนะครับจะได้เห็นเลขไมล์กัน แป๊บหนึ่งนะนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับนี่ครับหน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วเรียบร้อยอ่าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับว่าจะเป็นยังไงกัน มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับบอกเลยว่าคันนี้เพิ่มออปชั่นจากป้ายแดงเยอะมากนะครับได้เบาะหนังได้ในส่วนของโช้คนะครับฝากระโปรงหน้าของแท้จากทาง Toyota แล้วก็ฝาท้ายด้านหลังนะครับเพิ่มในตัวของตัวผ่อนแรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแต่นะครับในการใส่ของตัวโช้คนะครับวิธีใส่เขาคือถอดน็อตแค่ตัวเดียวด้านหลังนะครับยังสวยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเขาต้องใส่ในส่วนของตัวขายึดตรงนี้เนาะหัวน็อตนี้ไม่เคยถอดนะครับไม่เคยถอดนะอยู่ในสภาพเดิม Toyota โช้คของแท้ครับ อือหือนะคานด้านหน้านะครับสวยๆมีการการันตีให้นะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับโดยรวมถือว่าโอเคและที่สำคัญในส่วนของนี่ครับ นี่สวยไหม อ่านะครับ nameplate นะครับแล้วก็ตัวโช้คนะครับของแท้ Toyota แล้วก็หัวน็อตนะครับสวยทั้งสองฝั่ง นี่ครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะสีเดิมรอบคัน นะครับเรื่องน้ำมันเครื่องผมมีการเปลี่ยนถ่ายให้ภาษีพรบผมมีการ ต่อให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าซื้อสดก็ไม่ต้องกังวลนะจบที่ผมนะครับรอรับแค่เล่มอย่างเดียวนะในการซื้อสดนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ